ปกติเวลาอ่านเว็บตูนในยุทธภพเราจะรู้สึกแบบโอ้ยเท่จังโว้ยโอ้ยพี่ผัวมาก แต่ว่าในเรื่องเนี้ย <laughs> ฉันอยากเป็นแม่น้องยอนเรื่องนี้เลยค่ะ กระบี่พิพากษ์เก้าสวรรค์คืออ่านปุ๊บอะก็ขอมารีวิวปั๊บเลยเพราะว่าน้องยอนคือแบบน้องยอนของแม่คือเรียกน้องยอนน้องยอนแบบเนี้ยแต่ในความเป็นจริงแล้วยอนมันเป็นชื่อตระกูลนะพ่อพระเอกอะก็ถูกเรียกว่าน้องยอนเหมือนกันแต่ว่าน้องยอนในที่นี้ที่ฉันจะพูดอะคือหมายถึงพระเอกตัวของน้องยอนเนี่ยเกิดในบ้านตระกูลจอมยุทธที่ยิ่งใหญ่มาก พ่อเนี่ยก็เป็นถึงแบบปรมาจารย์ดาบที่ยิ่งใหญ่จัดเลย มีเมียอยู่สองคน ซึ่งก็คือมีแม่น้องยอนคนหนึ่งแล้วก็มีแม่เลี้ยงน้องยอน คือตัวพ่อเนี่ยรักแม่น้องยอนมากแล้วแม่น้องยอนเนี่ยเสือกขิดพ่อก็หมดอะไรตายอยากไม่ได้สนใจกับลูกกับเมียอีกคนนึงหรืออะไรยังไงเลย น้องยอนก็คือถูกแม่เลี้ยงรังแกแบบทุบตีสารพัดในขณะที่พวกลูกของแม่เลี้ยงคือแบบใช้ชีวิตกันอยู่สุขสบาย ส่วนน้องคนนี้ท่าทางว่าจะเป็นนางเอกเนี่ยแหละ คือน้องอ่ะเป็นเด็กหญิงจากตระกูลนำกุงนะคะ ซึ่งเป็นตระกูลที่ไปมาหาสู่กันนั่นแหละ แล้วคือน้องผู้หญิงอ่ะสงสารแล้วน้องก็เลยมาเล่นกับพระเอก แต่ว่าน้องก็ต้องกลับบ้านของน้องไป หลังจากนั้นเนี่ยพ่อพระเอกก็ตาย ตัวพระเอกอะก็ถูกแม่เลี้ยงขังไว้ในโกดังขังนานสิบปี ชีวิตน้องยอนลูกชายของดิฉันก็รันทด แต่น้องอ่ะบังเอิญไปเจอกระจกเนี่ยแหละสไตล์ยุทธภพสไตล์แบบว่าแอคชั่นแฟนตาซีมันจะแบบนี้แหละจะได้ไปเจอของพิเศษในกระจกนี้เนี่ยก็เหมือนมีเงาสะท้อนของตัวน้องอ่ะที่แบบมีชีวิตคอยอยู่เป็นเพื่อนน้อง สอนวรยุทธ์ให้น้อง ซึ่งน้องอ่ะเออก็เรียนรู้วรยุทธ์ในนั้นไปฆ่าเวลา น้องก็คือเริ่มใช้วรยุทธ์ได้อะไรได้ แล้วน้องก็ได้หนีไป แต่ว่าคือน้องอ่ะไม่เคยออกมาสู่โลกภายนอกเลย น้องก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องข้างนอกสักเท่าไหร่น้องอ่ะหนีออกมาตรงตลาดเนาะแล้วบังเอิญเห็นทหารที่แบบเคยขังตัวเองอ่ะ น้องอ่ะก็วิ่งหนีวิ่งหนีเพราะว่าไม่อยากถูกเขาจับได้ แต่ว่าพอเห็นว่าแบบอีประตูเมืองกำลังเลื่อนมาจะทับเขาอ่ะ ด้วยความที่ซื่อก็เลยไปค้ำไว้ช่วยเขาน่ารักมากน้องออกมาจากเมืองแล้วน้องก็เดินเตะๆในป่าแล้วน้องก็บังเอิญไปเจอโจรภูเขา ซึ่งโจรภูเขาอะอบอุ่นมากคือแบบว่าเลี้ยงน้องเป็นน้องชายให้เอาจริงๆในเรื่องอะมันเหมือนจะเครียดนะ แต่ว่ามันก็มีหลายมุมที่แบบน่ารักซ่อนอยู่คือแบบมันมีความตลกของมันนะบทจะเท่ก็เท่นะน้องยอนน้องยอนอย่าโตไวลูกให้แม่เลี้ยงก่อน